สวัสดีค่ะทุกคนคะ ที่เดินมา แถวๆวัดธรรมิกราชนะคะ แล้วพอดียังไม่ได้เดินเข้าไปในวัดนะคะ ก็เลยหันมาเห็นตรงบริเวณเนี้ยค่ะ ที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปข้างในนะคะ ประตูล็อก นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือตรงจุดด้านหน้านะ จุดด้านหน้าที่มันติดกับถนนนะคะ มันก็จะมีในส่วนของวิหารสีขาวๆอันนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเจดีย์อันเนี้ย แล้วก็เท่าที่มองเข้าไปข้างในเนี่ย พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางมากนะคะ อยู่บริเวณด้านในแล้วก็ เอ่อมีพวกพี่ๆป้าๆลุงๆนะนะเขากำลังปรับพื้นที่นะคะ ตัดหญ้าใหม่ทำอะไรใหม่กันอยู่ แล้วก็เห็นมีป้ายของทางกรมศิลป์นะคะ ป้ายแบบยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะไอ้ตัวกระดาษออกเลยอะ่ะ เหมือนกับว่าเขาคงกำลังจะปรับพื้นที่แถวๆนี้แหละนะ แล้วก็มันมีป้ายบอกอยู่ตรงใกล้เก่าๆบอกอยู่ตรงด้านในนะคะ แต่ว่า คืออาจจะสายตายาวแล้ว แต่ว่าก็คงไม่ไกลขนาดนั้นนะ มันมองไม่เห็นนะว่ามันอ่านว่าอะไรนะตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของวังของประมาณประมาณท้ายวังหรือหลังวังอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ในส่วนของข้อมูลนะเพราะว่าตรงข้างๆวัดธรรมิกราชตรงเนี้ยนะคะ มันจะเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่ อืมเขาใช้ฝึกทหารทหารอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะที่ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวเราแพนไปดูทางด้านซ้ายมือของเราหน่อยนะคะ เห็นปะตรงบริเวณนั้นนะคะมันมันจะเหมือนกับเป็น เป็นสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาแต่ว่ามันเก่าแล้วอะแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราถามเขาได้ไหมอะ ถามเขาได้ไหมมีพี่เขามาอยู่ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวเราเดินไปถามเขาแล้วกันนะคะ